สวัสดีครับแซกเอานะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเกรดเดอร์นะครับผมนำเข้าจากประเทศอเมริกานะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็นรถเกรดเดอร์ของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองนะฮะเป็นรุ่น 140H นะฮะแล้วก็เป็นตัว VHP Plus ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว rare นะฮะเรียกง่ายๆถ้าเกิดศัพท์บ้านเราเนี่ยก็คือเจ้าตัว 140H ที่เป็นตัวถังดำนั่นเองนะฮะแรงม้านะฮะตัวนี้เนี่ยจะเยอะกว่าตัว 140H ปกติทั่วไปนะครับตัวนี้นะครับนี่เรียกได้ว่าเป็น rare item เลยเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะมีแต่พวก 140H ธรรมดาเข้ามานะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปค 140H ที่เป็น VHP Plus แบบนี้นะครับเป็นตัวถังดำแบบนี้เลยนะครับนี่หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยแล้วก็มีหนำซ้ำตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับริปเปอร์ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะริปเปอร์พร้อมนะครับเอาไปเนี่ยถ้าเกิดเจองานหนักเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเก็บเรียบแน่นอนนะครับนี่ริปเปอร์แท้เดิมๆจากโรงงานนะครับลูกค้าครับสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพยางก็สวยๆทั้ง 6 เส้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเบอร์ยางเนี่ยนะฮะก็แน่นอนเป็นเบอร์ยาง 1,400-24 นั่นเองนะฮะหรือว่า 14.00-24 นั่นเองนะครับอยู่ด้านหลังแล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขากันก่อนเลยนะครับเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR นะฮะรหัส 3176 นั่นเองนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ ภาพเครื่องนะครับแห้งๆสวยๆนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินอ้อมมานะฮะดูอีกฝั่งหนึ่งของเขากันด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ ครับ บอกแล้วเลยว่าแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับลูกค้าครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะนี่สวยมากนะฮะใบมีดนี่ยาวเบื้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกสภาพปั๊มเปิมนะฮะสายเสริมต่างๆของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับจุดรั่วซึมนะฮะรอยแตกของตัวสายไฮดรอลิกเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่แห้งสวยทั้งคันนะครับบอกเลยนะฮะนี่หล่อๆสวยๆเลยนะครับ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับโอเคอันนี้เป็นสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องยนต์ก่อนลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนหัวเก๋งกันนะฮะมาลองขับ test ระบบปั๊มนะฮะระบบ control แล้วก็พวกเกียร์ของเจ้าตัวนี้กันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนี่นะครับถ้าคิดมาด้านบนอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว 140H คันนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับเชฟ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะ feeling ประมาณนี้เลยจัดเรียงประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ของเขานะฮะจะมีตามนี้เลยเดินหน้า8เกียร์นะฮะแล้วก็ถอยหลัง6เกียร์นะครับนี่นะฮะเดินหน้า8ถอยหลัง6นะครับนี่สวยๆหล่อๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามากดตัวนะฮะ test ปั๊มของเขากันก่อนนะครับนี่นะฮะโอ้โหนิ่มจัดบอกเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยกดตัวลอยได้สบายๆชิวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ปั๊มถือว่าแรงดีพร้อมลุยนะตัวนี้นะครับ140 VHP Plus นะครับตัวแรนะครับนี่ control นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเริ่มจาก control ฝั่งขวากันก่อนนะครับ test ระบบนะฮะอันนี้เป็นบิดล้อซ้ายขวานะครับนี่ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะถัดมานะฮะตัวนี้เป็นตัวยกไอตัวกันด้านหน้านะฮะอันนี้น่าจะติดพวกเขาเรียกว่าไงนะผ่านดันหรือว่าพวกชุดเขาเรียกว่าไงถ่วงน้ำหนัก scarifier ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะก็ขึ้นลงได้ปกตินะครับตัวนี้นะนี่นะฮะถัดมาตัวนี้นะฮะเป็นตัวเอียงเอวล้อนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่เอวล้อขอไปเป็นตัวบิดเอวนะฮะเพราะว่าเจ้าพวกนี้ก็จะเป็นสเปคเอวอ่อนนะตามสายรุ่นใหม่นะครับนี่บิดเอวได้ปกติเอวอ่อนนะครับตัวนี้นะโอเคถัดมาตัวนี้นะครับเป็นตัวเอียงใบมีดของเขานะครับลูกค้าครับนี่นะเอียงใบมีดซ้ายขวานะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะตัวนี้นะครับถัดมาฝั่งซ้ายนะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวหมุนเฟืองใบมีดของเขานะครับแบบนี้นะฮะ test ให้ดูคร่าวๆนะครับถัดไปนะฮะเป็นตัวคว่ำหงายใบมีดนะครับนี่นะฮะ คว่ำหงายใบมีดใช้งานได้ปกตินะฮะต่อมาตัวนี้นะฮะเป็นตัวสไลด์ใบมีดแบบนี้นั่นเองนะครับนี่สไลด์ซ้ายขวาแบบนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะถัดมาตัวสุดท้ายนะฮะ เป็นตัวริปเปอร์ด้านหลังของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขายไปให้ดูด้านหลังนะครับนี่ นะฮะ ก็ยกขึ้นยกลงนะฮะได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับโอเคถือว่าระบบ control ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยนะฮะเอาไปก็เรียกได้ว่าพร้อมลุยเลยมาเดี๋ยวเรามาลอง test เกียร์คร่าวๆกันนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเริ่มที่เกียร์หนึ่งของเขาก่อนเลยนะครับ ชึบนี่เกียร์หนึ่งนะครับเปิด2 3 4 5 6 7ปื๊ด8นะครับ นี่โหหวาดเสียวเอาเรื่องเลยนะตัวนี้นะครับอ่ะเพื่อท่านผู้ชมเราจะลองไล่ให้ครบนะครับนี่นะฮะถอยหลังเกียร์หนึ่งนะฮะปื๊ด2 3 4 5 6นะครับ ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับก็ถือว่าเกียร์เนี่ยก็ใช้งานได้ครบดีปรับเกียร์เวลาเปลี่ยนเกียร์นะฮะ1 2 3 4 5 6เนี่ยก็ไปได้นิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวลูกเกียร์ของเขาเลยแล้วก็เบรกเนี่ยก็เหยียบทีเดียวอยู่เลยนะครับเรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยสำหรับตัว 140H VHP Plus คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถเกรดเดอร์นะฮะ CATERPILLAR นะฮะ 140H VHP PLUS คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นตัว rare item อีกตัวนึงเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าพวก VHP Plus นะฮะตัวถังดำอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะฮะนานๆจะมีเข้ามาทีหนึ่งนะครับแล้วก็พวกแรงนะฮะพวกปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่น ระบบแรงดีหมดเลย ระบบครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยไม่แพงนะฮะ3 ล้านกลางเท่านั้นได้ตัว1 0 H นะฮะ VHP Plus ตัวแรงแบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว CATERPILLAR นะครับ 140H VHP Plus คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ